เกมอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยเมื่อรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ Zeekr อาจจะถูกซื้อหุ้นทั้งหมดจนต้องถูกถอดชื่อออกจากตลาดหุ้นนิวยอร์ก สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ zeekr ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวมาว่าแบรนด์ยานยนต์อย่าง Geely เตรียมเข้าซื้อหุ้นทั้งหมดของแบรนด์ zeekr ที่เป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ลูกของตัวเอง โดยการเข้าซื้อหุ้นของ zeekr จาก Geely Automobile Holding เป็นการซื้อหุ้นเพื่อนำ zeekr ออกจากการจดทะเบียนในตลาดหุ้นนิวยอร์กและเป็นการปรับโครงสร้างองค์กรใหม่เพื่อให้ zeekr กลายเป็นบริษัทในเครือของ Geely ที่ Geely ถือหุ้นทั้งหมด ซึ่งการเสนอซื้อหุ้นครั้งนี้นะครับ มีการกำหนดราคาไว้ที่ ยี่สิบห้าจุดหกหก ดอลลาร์สหรัฐต่อ เอ ดี เอส ซึ่งสูงกว่าราคาปิดล่าสุดถึง สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่าราคาเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก สามสิบ วันถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยกระบวนการนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนการเริ่มต้น และยังต้องรอการเจรจา รวมถึงการอนุมัติเพิ่มเติม ซึ่งความเคลื่อนไหวนี้นะครับ เกิดขึ้นหลังจาก zeekr ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ และเผชิญปัญหากับความท้าทายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนของราคาหุ้นและแรงกดดันจากนโยบายการค้า อาทิภาษีศุลกากรที่สูงขึ้นสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดสหรัฐและยุโรป ซึ่งส่งผลเติบโตต่อตลาดโลกสำหรับ zeekr และก่อนหน้านี้นะครับสำหรับ Geely ก็ได้ถือหุ้นใน zeekr อยู่ประมาณ หกสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่การเข้าซื้อหุ้นที่เหลือทำให้ Geely เป็นเจ้าของแบรนด์อย่างเต็มตัว และเป็นส่วนหนึ่งในกลยุทธ์รวมศูนย์ธุรกิจ อี วี ของ Geely เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนายานยนต์และลดความซ้ำซ้อน และแข่งขันในระดับโลกได้ดียิ่งขึ้น โดยก่อนหน้านี้นะครับสำหรับ zeekr และ Lynk แอนด์ Co ก็ได้มีการรวมกิจการกัน และเสร็จสิ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ตามแถลงการของ zeekr โดยการร่วมกิจการกันครั้งนี้นะครับ อยู่ภายใต้ชื่อใหม่นั่นก็คือ zeekr Technology Group ซึ่งการร่วมกิจการครั้งนี้นะครับ มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารทรัพยากร ลดการแข่งขันภายใน เสริมความแข็งแกร่งด้านตลาดยานยนต์พลังงานใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริด ซึ่ง Product ของทาง zeekr นะครับ จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วน และเพิ่งจะมีข่าวว่ารุ่นล่าสุดอย่าง zeekr ไนน์ เอ็กซ์ จะมีทั้งรูปแบบของไฟฟ้าล้วนและ Plug-in Hybrid ส่วนแบรนด์ Lynk แอนด์ Co Product ส่วนใหญ่จะเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid ซึ่งก็มีข่าวว่าแบรนด์ Lynk แอนด์ Co จะมาเปิดตัวรถยนต์ Plug-in Hybrid รุ่นใหม่ในประเทศไทยด้วยเช่นกันสำหรับการร่วมกิจการระหว่าง zeekr และ Lynk แอนด์ Co จะช่วยลดต้นทุนด้านงานวิจัยและพัฒนาได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนด้าน Supply Chain ได้ ห้ ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตได้เร็วยิ่งขึ้น และการเข้าซื้อหุ้นทั้งหมดของ Geely ก็จะถูกรวบเป็นบริษัทเดียวกันทั้งหมด แต่ยังมีการบริหารสไตล์ Geely นะครับ นั่นก็คือการแยกทีมบริหารออกแบบและพัฒนาอย่างชัดเจน ซึ่งจะไม่ปล่อย product มาทับซ้อนกัน และใช้ทรัพยากรที่มีทั้งหมดร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของฐานการผลิต การใช้วัตถุดิบอะไหล่ไปจนถึงแบตเตอรี่ ส่งผลให้เกิดการประหยัดต้นทุนจากการบริหาร supply chain จำนวนมาก ซึ่งจะทำให้ Geely สามารถควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้น รวมถึงแบรนด์เครืออีกมากมายนะครับ ที่นอกจากจะมีแบรนด์ Geely Lynk and Co และ zeekr อย่างที่กล่าวไปแล้ว ยังมีแบรนด์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Volvo Polestar Lotus Proton Farizon และแบรนด์ Smart ที่เป็นการร่วมมือระหว่าง Geely และ Mercedes-Benz โดยทาง Geely นะครับจะมีแถลงการเพิ่มเติมสำหรับแผนการดำเนินธุรกิจในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ ซึ่งรถยนต์พลังงานใหม่ของ Geely zeekr และ Lynk and Co ก็มีอยู่มากมายนะครับ และเริ่มทำตลาดในประเทศไทยด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Geely Galaxy อี เอ็กซ์ ไฟว์ ที่จำหน่ายโดยธนบุรีพาณิชย์ ปัจจุบันนะครับมีการปรับราคาพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นโปร ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปจนถึงรุ่น Max ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมไฮไลท์เด่นๆ มากมาย เทคโนโลยีแบตเตอรี่รูปแบบใหม่ที่ทาง Geely พัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับสเปคที่จำหน่ายในประเทศไทย นั่นก็คือ Geely Aegis Short Blade Battery รวมถึงใช้ platform Geely Global Electric Architecture หรือว่า จี อี เอ Platform ซึ่งจะมีการรวมระบบขับเคลื่อนที่เรียกว่า eleven in one ซึ่งฐานการผลิตระบบส่งกำลังของ Geely Galaxy อี เอ็กซ์ ไฟว์ เป็นฐานการผลิตเดียวกับระบบส่งกำลังของรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงอย่าง Lotus ซึ่งส่วนตัวแอดมินมองว่าขนาดแบรนด์ Geely นะครับไม่ได้เซ็น เอ็ม โอ ยู และตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย การใช้การใช้รถยนต์ไฟฟ้าเทคโนโลยีใหม่ และทำราคาได้ขนาดนี้ในประเทศไทยนะครับถือว่าไม่ธรรมดา และสู้แบรนด์เจ้าตลาดได้อย่างแน่นอน มาดูในด้านขุมพลังและสมรรถนะของ Geely Galaxy อี เอ็กซ์ ไฟว์ Pro นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย กิโลเมตร ได้ใน หกจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับแบตเตอรี่แบบ Short Bed Battery ความจุ หกสิบจุดสองสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับการวิ่งไกลสุดที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วน Geely Galaxy อี เอ็กซ์ ไฟว์ Max นะครับ จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้พละกำลัง สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ใน เจ็ดจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่กับ short blade แบตเตอรี่ขนาดความจุ หกสิบจุดสองสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งไกลถึง สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และทั้งสองรุ่นนะครับ รองรับการชาร์จไฟกระแสสลับสูงสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จไฟกระแสตรงหรือ ดี ซี Fast Charge นะครับ สูงสุดที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน ยี่สิบ นาที รองรับ วี ทู แอล ที่ สามจุดสาม กิโลวัตต์ ซึ่งสิ่งที่รุ่น Max มีมากกว่ารุ่น Pro นะครับ จะเป็นหลังคากระจก Panoramic พร้อมม่านบังแดดหลังคาถือเปิดปิดด้วยไฟฟ้า จอ เอช ยู ดี แบบ Wide Screen เบาะที่นั่งตอนหน้าแบบ Zero Gravity พร้อมที่รองน่อง ปรับด้วยไฟฟ้า ไฟ Ambient และระบบช่วยเหลือการขับขี่ Autonomous Level สอง Plus ซึ่งส่วนอื่นๆนะครับก็จะให้มาพอๆกัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Multi Link Disc Brake หน้าหลัง ซึ่งด้านหน้านะครับจะมีครีบระบายความร้อน ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว และโหมดการขับขี่ สาม โหมด ส่วนภายในนะครับก็จะมีจอมาตรวัดขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ซึ่งรุ่น Pro นะครับจะไม่มีจอ เอช ยู ดี และพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน ส่วนระบบความบันเทิงนะครับก็จะให้จอกลางทัชสกรีนมาที่ สิบห้าจุดสี่ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และระบบสั่งการด้วยเสียง ติดตั้ง Wireless Charger ห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี สี่ ตำแหน่ง รองรับการอัปเดตแบบ โอ ที เอ ลำโพง สิบหก ตำแหน่ง และระบบเสียงรอบทิศทาง Flyme Audio ซึ่งระบบความปลอดภัยที่รถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่นย่อยนี้จะได้รับนะครับ ทาง Geely ให้มาถึง เก้า ระบบ ส่วนแบรนด์ zeekr ในประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ก็มีจำหน่ายในประเทศไทยแล้วอย่าง zeekr X ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็มีไฮไลท์เด่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ platform โครงสร้างเดียวกับ Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ ไม่ว่าจะเป็นภายนอก ดีไซน์ ลักษณะตัวถังภายในห้องโดยสาร ออปชั่นต่างๆ รวมถึงสมรรถนะในการขับขี่ โดยมิติตัวถังของ zeekr X นะครับ จะอยู่ที่ความยาว สี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ส่วนด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ zeekr X รุ่น Long Range นะครับ ก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้พละกำลัง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หกสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน ห้าจุดหก วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี หรือ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วน zeekr X รุ่นมอเตอร์คู่นะครับ จะมากับมอเตอร์ให้พละกำลัง สี่ร้อยยี่สิบแปด แรงม้า แรงบิด ห้า ร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ หกสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ได้ใน สามจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกล สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี รวมถึง เอ็ม พี วี ไฟฟ้าอย่าง zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า ที่ตอนนี้นะครับ มีการนำเข้ามาถึง สาม รุ่นย่อย นั่นก็คือรุ่น เจ็ด ที่นั่งมอเตอร์เดี่ยว ขับเคลื่อน สอง ล้อ รุ่น เจ็ด ที่นั่งมอเตอร์คู่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ และรุ่น หก ที่นั่งมอเตอร์คู่ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โดยความพิเศษของ zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า สำหรับห้องโดยสารภายในนะครับ ก็มีการออกแบบให้ดูมีความหรูหรา โดยเป็นที่นั่งแบบ สองบวกสองบวกสอง ที่นั่ง ซึ่งจะเป็นเบาะแบบ First Class หุ้มด้วยหนังนัปป้า และสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ทั้งตัวแบบ Full Body อีกทั้งแถวที่สองนะครับก็ยังมีที่พักเท้า พร้อมโต๊ะขนาดเล็กที่สามารถพับเก็บได้ เบาะนั่งแถวที่สามนะครับ สามารถพับแยกได้อิสระแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ และสามารถปรับเอนได้ และในเรื่องของความบันเทิงนะครับ ก็จะมีจอกลางด้านหน้ามาให้ โดยเป็นจอขนาด สิบห้า นิ้วความละเอียด สองจุดห้า เค และหน้าจอที่เพดานนะครับ เป็นจอ โอ แอล อี ดี ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สาม เค Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ สามารถพับเก็บได้ด้วยระบบไฟฟ้า ใช้ชิปประมวลผลจาก Qualcomm Snapdragon แปดสองห้าศูนย์ และระบบเสียงจาก Yamaha นะครับ โดยติดตั้งลำโพง สามสิบ ตัวรอบคัน และในส่วนของโครงสร้างความปลอดภัยนะครับ อย่างที่หลายๆคนทราบกันว่าเป็นโครงสร้างเดียวกับ Volvo อี เอ็ม เก้าสิบ เอ็ม พี วี ไฟฟ้าจากทาง Volvo เช่นเดียวกันนะครับ จึงมั่นใจได้ว่าโครงสร้างของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้มีความแข็งแกร่งและปลอดภัยแน่นอน ซึ่งเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีการเปิดตัวรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าจาก zeekr รุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ zeekr เจ็ด เอ็กซ์ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่เป็นการต่อยอด ดี เอ็น เอ ของ zeekr ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่งทาง zeekr นะครับ ตั้งใจสร้างรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้สัมผัสประสบการณ์ที่หรูหราเหนือระดับ โดยใช้ภาษาในการออกแบบที่เรียกว่า Hidden Energy จับคู่กับล้ออลลอยขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบ นิ้ว โดยขนาดมิติตัวถังของ zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร และรถรุ่นนี้นะครับ ยังติดตั้ง LiDAR Sensor ไว้ที่ส่วนหน้าของหลังคารถเช่นเดียวกัน สำหรับภายในของ zeekr เซเว่น เอ็กซ์ นะครับ ก็จะเป็นห้องโดยสาร ห้า ที่นั่ง คอนโซลกลางติดตั้งจอกลางขนาด สิบห้าจุดศูนย์ห้า นิ้ว ส่วนฝั่งคนขับนะครับ ก็จะมีจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบสามจุดศูนย์สอง นิ้ว พร้อมพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน สาม ก้านท้ายตัด ติดตั้ง Wireless Charger และช่องวางของที่คอนโซลกลาง พร้อมไฟ Ambient รอบห้องโดยสาร ส่วนเรื่องเสียงนะครับ ก็จะเป็น zeekr Sound และเบาะนั่งแบบ two-tone พร้อมรูระบายอากาศ ในส่วนที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็จะมีม่านบังแดดมาให้ พร้อมติดตั้งจออีก สอง จอและโต๊ะขนาดเล็กสำหรับวางของ ซึ่งเบาะที่นั่งด้านหลังตอนกลางนะครับ ก็จะมีจอควบคุมมาให้ด้วย ขุมพลังและสมรรถนะของ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ จะมากับมอเตอร์ทั้ง สามร้อยสิบ กิโลวัตต์ และ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ให้เลือก หรือถ้าเทียบเป็นแรงม้านะครับ ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า แรงม้า และมอเตอร์คู่ หกร้อยสามสิบหก แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ สอง ขนาดให้เลือกนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งได้ หกร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ไปจนถึงแบตเตอรี่ขนาดความจุ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาววิ่งได้ เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ โดยแบตเตอรี่ของ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ เป็น Golden Battery เหมือนกับแบตเตอรี่ที่ติดตั้งใน Zeekr ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่ง Golden Battery นะครับก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีการทดสอบแล้วว่าทนต่อสภาวะต่างๆ ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีการพัฒนาการชาร์จเร็วนะครับ โดยสามารถวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตร จากการชาร์จเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้น และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ทาง Zeekr ยังได้โชว์ระบบขับเคลื่อนอิสระ สี่ ล้อ ที่ทำให้รถสามารถผ่านพ้นไปได้ทุกสภาพผิวถนน และแบรนด์ใหม่อย่าง Lynk แอนด์ Co นะครับที่ว่าจะมาเปิดตัวในประเทศไทย ทางเราก็เคยเกริ่นไปถึงประวัติคร่าวๆของแบรนด์นี้แล้ว ซึ่งรุ่นแรกที่คาดว่าน่าจะมาเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือ Lynk แอนด์ Co ศูนย์แปด ใช้ platform ซี เอ็ม เอ ที่เป็น platform เดียวกับ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ จากทาง Volvo ซึ่ง Lynk แอนด์ Co ศูนย์แปด นะครับ นอกจากจะมีความล้ำสมัยแล้ว ยังมีการตกแต่งที่สวยงามทั้งภายนอกและภายใน โดยรุ่นนี้นะครับจะมีขนาดมิติตัวถังที่ความยาว สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร ส่วนภายในนะครับก็จะให้จอควบคุมมาที่ สิบสองจุดสาม นิ้ว และจอ เอ อาร์ เอช ยู ดี ขนาด เก้าสิบสอง นิ้ว รวมถึงจอกลางแบบลอยตัวขนาด สิบห้าจุดสี่ นิ้ว ซึ่งวัสดุหุ้มนะครับจะมีการหุ้มด้วยหนังนัปป้า และระบบความบันเทิงนะครับก็จะให้เครื่องเสียง Harman Kardon ไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสาร ซึ่งสามารถควบคุมได้โดยระบบปฏิบัติการ Copat กับชิปเซต เอ หนึ่งพัน สถาปัตยกรรม เจ็ด นาโนเมตร ที่มีหน่วยประมวลผล เอ ไอ นะครับสูงถึง สิบหก Trillion Operation per Second ส่วนด้านขุมพลังและสมรรถนะนะครับ ก็จะมีรุ่นเริ่มต้นที่ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบชาร์จ พละกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ หรือ สองร้อยสิบห้า แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ไปจนถึงรุ่นท็อปนะครับ จะมากับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ขนาด สองร้อยสิบห้า แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ สามสิบเก้าจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุดด้วยไฟฟ้านะครับที่ สองร้อย สี่สิบห้า กิโลเมตร รองรับการจ่ายไฟสู่อุปกรณ์ภายนอกหรือว่า วี ทู แอล ที่ สามจุดสาม กิโลวัตต์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND.